ใส่มันเลย สายสั้นให้
เธอทำอะไรน่ะ
สั้น
ฮะ บุ้ย เอาจั่งซี้เลยติพ่อใหญ่
สายมันสั้น
มาจับซอยอีพ่อแม่พ่อ
พู้น เดี๋ยวเราอีกผู้เดียวดีกว่า
บ่ หมายถึงว่ามาจับนี่แหม ให้อีพ่อจับสายตั๊ว เจ้าของก็มาจับเครื่องตั๊ว
แม่อีหูจังหวะ
เอ้า เกี่ยวกันเด้ล่ะ โอ้ เทคโนโลยีใหม่ ดูดน้ำมันออกจากรถมอเตอร์ไซค์ใส่เครื่องตัดหญ้า <laughs> นวัตกรรมใหม่
ลงใหม่เนี่ย ของดี
โอ้ย
เก็บของดีครับ
โชว์ของดีพ่อ
มันบ่มี บ่ได้ใส่
<laughs> ย้านแต่เขาเจ้าบ่เห็น
มันบ่ได้ใส่เสื้อในข้างในเนาะ
บ่เกี่ยวกันดอก สิมาใส่เสื้อในหยัง บ่แม่นแม่ญิง <laughs> เออ มองหาเอาอีก
ใส่หลายเลยก็นี่ เปียเต็มหรอ เห็นบ่ ข้าวเดียว
หมดน้ำมันข่อยซะละ
สายมันสั้นนะ สายยาวกว่านี้
สริยะอิริ
นี่ โอ้ ทำอะไร
ปาดหน่อไม้
ปาดหน่อไม้หยัง
แกงหน่อไม้นี่แหละ
หน่อไม้มันงามเบิด
พูน ไปเอาหน่อพูน ว่าเอาหยังหน่อนี่ ไปเอาหน่อ <laughs> ตัวไปหลายๆ หน่อ บ่ไปเอา มาเอาหน่อเดียวนี่ ฮะ
เอา สตาร์ทดู
เห็นว่าอันไอของเพิ่นขนาดสั้นๆ เพิ่นยังตัด ขนาดบัน เห็นบ่
โอ้ย
สั้นๆ เพิ่นก็ตัดเสยไหม
เอ้า ติดบ่เนี่ย เอาติดเสย เอา ตาย